มันจำได้ว่าจะเล่นกับมันแป๊บนึงไง
ใช่
พ่อหันหน้ามานี่ดิ
ดูไม่ไก่ด้วยนะ
โอ้ยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
ทำไมหน้าคล้ายกันหรือไง
ลุงภูมิและนกของเขา
จุ๊บยังจุ๊บ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อยเร็ว
พ่อขอหวยเลย
ออกเลขอะไรออกเลขอะไร
20 งวดแล้วภูมิ
ชื่ออะไรนะเรียกชื่ออะไรนะ
มัทฉะ
มัชชา
อ่า
มัชชา มัชชาครับกับตัวพูด
ตัวผู้
ค่ะ
มัชชาครับ หวยออกเลขอะไร
20งวดแล้ว
ขึ้นหัวเลย ขึ้นหัวเลย
มาฉากับโกโก้
เออแรง แรงชอบแรง
พ่อเก่งสงสัยมันไม่เคยกระโดดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
เออ
โอ้ยจุ๊บเลย
โอ้ยจุ๊บด้วย มีจุ๊บด้วยอ่ะ
มีจุ๊บด้วย
อันนั้นนะโอ้โหทำไมอ่ะ
อันนั้นนั่นโอ้ย
ไม่รู้เขา
ถ่ายวิดีโอ
เขาชอบแน่เลย
โอ้ยถูกใจ
เฮ้ยปกติไม่อย่างนี้นะมันไม่โดดหาใครง่ายๆนะ
เออแปลกอ่ะ
ปกติกระโดดเข้าหาเลย
เดี๋ยววันนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกใช่ป่ะใช่ป่ะมัชชา
ถ้าใช่อะจุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อยเร็วใช่เปล่า
เออก็ถ่ายวิดีโอจุ๊บดิ
ถ่ายอยู่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยมัชชาจุ๊บหน่อย
เป็นอะไร
มัชชาครับ
โอ้โห ฮะ
เห็นขี่รถพาเล่นทุกวันเลย
ชอบมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
นานๆจะเจอคนรูปหล่อ
ใจนกซะงั้น
เนี่ยขนาดจะเจอโอ้ยจุ๊บอีกแล้ว
เออจุ๊บเลย
โอ้โหจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พ่อหันหน้ามานี่ดิ
เนี่ย
โอ้ยจุ๊บใหญ่เลย
เอาภูมิลองนับดิว่าจุ๊บกี่ครั้งถึงจะถูกหวย
เนื้อคู่กันปะเนี่ย โอ้ยจุ๊บอีกแล้ว
โอ้โห ชอบเหรอ ชอบเหรอ
จำผิดคนเปล่าไม่ใช่พ่อนะ ฮะ ไม่ใช่พ่อนะ
เออสงสัยจำผิดคน
จำผิดเปล่า
แต่มาวันนั้นน่ะเขาก็เข้าหาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
ใช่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  ปกติไม่ค่อยเข้าหาใครก็จะหยิ่งเรียกยังไงก็ไม่มาอันนี้กระโดดมาเลย
กระโดดเข้าหาเลย
เออ สงสัยมันรู้ว่าวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อุ้ย เยอะ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวซื้อสร้อยไปแขวนคอให้เลยไอ้ใส่คอคัดเท้าให้เลย
เอาจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้ว
โอ้โหปกติมันจะไม่จุ๊บใครเลยนะ
เออ เอา ป๋าขำอ่ะ โอ้
แสดงมันรักมากเลย นี่กี่เดือนเนี่ยนี่อายุกี่เดือน
ขวบหนึ่งพอดี
เฮ้ยไอ้จุกไปเกิดเป็นนกบอกวะ เออ
ขวบหนึ่งพอดีเลย มองใหญ่เลยดูมอง
นี่ ใช่ชื่อไอ้จุกป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ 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 ใช่ป่ะไม่ใช่ไปเกิดเป็นนกนะไอ้จุกอะ
ฮะ ใช่ไหม
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะจุ๊บหน่อยดิจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
โอ้ยปกติเนี่ยไม่กระโดดอย่างนี้นะไม่จุ๊บหาใครด้วย
ทีนี้ เนี่ยคืนนี้ ตอนนี้ เขาต้องถูกชะตา
น่าจะใช่น่าจะถูกชะตา
อืม
นั่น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 
ยังมองยังมองเนี่ยไป
ถูกไหมโอ้โห
เดี๋ยววันหลังให้มาหาใหม่นะ โอ้โหคืนนี้มาเข้าฝันนะ
ให้เลขเลยนะ
คืนนี้มาเข้าฝันนะ
จุ๊บไปหลายจุ๊บเลย
ปกติ เออ
ปกติมันไม่จุ๊บใครหรอก
มันถูกชะตา
มันไม่จุ๊บใครง่ายๆหรอกมันจะหยิก
น้องมันถูกชะตา
นะ เอ้ยเข้ามา
ถูกชอบ
ชอบหุ่นหมีอ่ะลูกหุ่นหมีใช่ไหมชอบหุ่นหมีพ่อก็หุ่นหมีใช่ไหม